ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
อาชีวศึกษาชลบุรี
นายณรงค์ สุขเจริญ วิทยาลัยเทคนิคบางแสน ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
นางสวลักษณ์บุญบำรุง วิทยาลัยเทคนิคพัทยา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้
นางธนวรรณศรีวิสุทธิ์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจสู้อย่างเสือ
ภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมาย
นางสาวสุชิลา ยันตพงศ์พิพัฒน์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบันครูชำนาญการ คติประจำใจทำวันนี้ให้ดี
ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด
นายเฉลิมพล มุลาลี
ชีวิต
วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ 1. ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง ความพลาดพลั้งคือบทเรียน 2. เก่งไม่กลัว กลัวขยัน
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ
นายเอกสิน
ใน
ยงทัศนี
หลัก เที่ยงธรรม
วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน
รับใช้
ครูชำนาญการพิเศษ
ประชาชน
คติประจำใจ
ทุกคนเท่าเทียมกัน
อดีตคือบทเรียนปัจจุบันคือความจริง
มั่นคง
อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง
ความดีตลอดไป
ความภูมิใจ
นายชัชวาลสุขก้องวารี
ไม่ได้อยู่ใน พานไหว้คร
วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี
ู
ตำแหน่งปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษ
แต่อยู่ในวันที่รู้
คติประจำใจ
ว่าสิทธิ์นั้น
ทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่
ไปได้ดี
มีใจเป็นหัวหน้า
เรือจ้างลำแข่ง
สำเร็จด้วยใจ
ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
นายวิชัย ตันติราพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี
สูงที่สุด
ตำแหน่งปัจจุบัน
ของชีวิตคนหนึ่งคน
ครูชำนาญการ คติประจำใจ ต่อสู้ฟันฝ่ามานะ
ต้อง พิสูจ น์ว่าตนได้ทำอะไร
อดทน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่
นายวิษณุตู้วิเชียร
ทำตามได
วิทยาลัย้เทคนิคชลบุรี
จริง
ตำแหน่งปัจจุบัน
ด้วยสัจจะที
ครูชำนาญการ
่
คติประจำใจ
ฉัน ปฏิญาณให้ไป
อยู่ให้เขาดีใจ จากไปให้เขาคิดถึง
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน
นายสมทบแสงรุ่งอรุณ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ แรงยิ่งใช้ยิ่งมี เงินยิ่งใช้ยิ่งหมด
ด้วยสัจจะที่ฉัน
นายสุพจน์
ปฏิญาณให้ไป
เกียรติชนานุกูล วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ตำแหน่งครูชำนาญการ นางกันนิกาบำรุงญาติ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ตำแหน่งครูชำนาญการ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
นางสาวเอื้อมพรทองเย็น วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรม
นายมนตรีปัญจขันธ์ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ เก่งไม่กลัว กลัวไม่ทำ ชีวิตต้องสู้และมีความหวัง
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
นายสาโรธ อรุณฉาย วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ตำแหน่งครูชำนาญการ คติประจำใจ รู้จักตัวเอง รู้จักหน้าที่ เคารพคนดี
ที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
นายสิริชัย สายสุวรรณ วิทยาลัยการอาชีพพนัสนิคม ตำแหน่งปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป
ยึดมั่นหัวใจ ในหลัก
นางสาวอัศมา
เที่ยง
อัฏฐาหาร วิทยาลัยอาชีวศึกษาชล้บุรี
รับใช ประชาชน
ตำแหน่งครูชำนาญการ
ทุกคนเท่าเทียมกัน
คติประจำใจ นับถือตัวเอง
มั่นคง
นับถือผู้อื่น
ความดีตลอดไป
และรับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าสิทธินั้น
นางโสภา นันทแสน วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน
นางชุลีพร รุหการ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ตำแหน่ง เจ้าพนักงานธุรการ คติประจำใจ ชีวิตนี้น้อยนัก แต่สำคัญนัก
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้